นะถ่ายละครกันหนักหน่วงก็ละครเนี่ยใกล้จะ on air แล้วทั้งหนุ่มป๋อสาวเจนนี่ก็ต่างพากันเครียดจนต้องระบายความเครียดภายในกองแบบนี้
น้องๆเนี่ยเขารู้ว่าต้องจ่ายนี่แหละ
นั่งชิงช้า prop ในฉากเอามาเล่นซะเลยคลายเครียดซะหน่อยว่าแต่อย่าไกวแรงนะเดี๋ยวตัวจะปลิวไปด้วยโอ้ถูกอกถูกใจกันยกใหญ่ทำเอาหนุ่มป๋อขอ give me five สาวเจนนี่แหมแค่เหี่ยวข่าวเฮียเนี่ยถามสาวเจนนี่ว่าเล่นละครเยอะไม่กลัวสับสนกันหรือจ๊ะ
เจนนี่เล่นถึงสองเรื่องเลยแล้วสับสนใน character หรือเปล่าระหว่างสองเรื่องที่เล่นนะคะ
ไม่อะค่ะ ก็สมาธิสมาธิต้องดีๆอะค่ะต้องดีๆอะค่ะอือฮึ
โอ้โห
มันใช่อ่ะ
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 ครับผม
อ่า
ก็คนมันมืออาชีพทั้งสองคนแบบเนี้ยเลยถูกอกถูกใจเชียวแหละ